สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมและแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะ ภายในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราในวันนี้ ยังคงต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของการบำรุงสุขภาพค่ะ กับการบำบัดรักษาโรคด้วยเมนูอาหารไทย Thai Taste Therapy เพราะว่าอาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะอาหารไทยเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ความอร่อยเท่านั้นค่ะ แต่ว่าในหลาย ๆ เมนูแทบจะทุกเมนูของอาหารไทยเลย ประกอบไปด้วยผัก แล้วก็สมุนไพรเครื่องเทศพื้นถิ่นของไทย ที่มีสรรพคุณทางยาที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างอเนกอนันต์นั่นเองค่ะ และสำหรับเมนูอาหารที่เป็นอาหารไทยที่เป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเมนูยำหนังหมูโบราณ ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมอาจจะนึกไม่ออก เอ๊ะมันมีแต่ความอร่อย แต่จะมีประโยชน์ทางยายังไง ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณเรวดีเย็นชูจิต จากเพจครัวบ้านพิมพ์หรือว่าพี่พิมพ์นั่นเองค่ะ พี่พิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต้องขอให้พี่พิมพ์อธิบายหน่อยค่ะ
อาค่ะ
เมื่อกี้แนะนำไปแบบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันว่า Thai Taste Therapy เนี่ยเป็นอาหารไทยที่อร่อยที่สุดในโลกเมนูที่จะมาแนะนำคือเมนูยำหนังหมูโบราณ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มันฟังแล้วมันจะดีต่อสุขภาพยังไงอะคะบิมนึกออกแต่ความอร่อยอย่างเดียวเลยอะ
คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องพูดก่อนว่ายำหนังหมูเนี่ยนะคะ จะเป็นยำที่มีส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรค่อนข้างเยอะมากค่ะ
ค่ะ
สมุนอย่างเช่นมีตะไคร้นะคะ
อืม
มีโหระพานะคะ มีมะขามมีมะพร้าว คือมีหลายสิ่งมากเลยค่ะ
อ๋อ
ซึ่ง เอ่อส่วนผสมพวกนี้เนี่ยนอกจากจะอร่อย นอกจากจะทำให้ยำของเราอร่อยแล้วเนี่ย ก็ยังมีสรรพคุณทางยามากมายเลยค่ะ
บอกตรงๆเลยค่ะ ไม่เคยมองเห็นสมุนไพรเลย เพราะว่าจ้องแต่หนังหมูอย่างเดียวค่ะตั้งแต่เคยทานมาในชีวิตนี้
<laughs> หนังหมู ค่ะ
หนังหมูได้แบบทานอร่อยมาก
อ่าหนังหมูก็มีคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวเราเต่ง้ตึง
โอ นี แสดงว่าที่ผ่านมาไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ เพราะว่าเวลาเราทานเนี่ยเราจะไม่รู้ตัวว่ามันจะมีเครื่องเทศ
ถูก ใช่แล้วค่ะ อ่า
สมุนไพรที่มันผสมปนเปกันเข้าไป
จะรู้สึกแต่ความอร่อย
พอพูดถึงเมนูยำเนี่ย เมนูยำเขามีสมุนไพรอยู่ในนั้นเยอะไหมคะพี่พิมพ์
ค่ะ เอ่อถ้าเป็นยำปกติยำเนี่ยก็ที่เราเคยทำกันถ้าเป็นยำแบบน้ำใส อย่างอ่ายำวุ้นเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวมะนาวตัวพริกตัวแบบหอมใหญ่หรืออะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นสมุนไพรค่ะ
อืม
ก็จะมีสรรพคุณทางยาหรือถ้าเป็นยำโบราณแบบเนี้ยที่มีตะไคร้
ค่ะ
มีใบ เอ่อตัวของใบโหระพาค่ะแล้วกินคู่กับพวกใบชะพูผักกาดหอมอะไรพวกเนี้ยใบผักพวกเนี้ยก็จะมีสรรพคุณเป็นยาเช่นกันค่ะ
อื
เรียกว่าทุกคำที่เรากินเข้าไปเนี่ยนอกจากในเรื่องของความอร่อยแล้วเนี่ยเราก็ยังได้เรื่องของเอ่อความเป็นยาเข้าไปอีกด้วยค่ะ
ม โอ้โห ตอนนี้ได้จินตนาการค่ะ เพราะว่าท้องร้องมากเลยค่ะ พี่พิมพ์น่าทานมากเลย
ค่ะ
แต่เมื่อกี้พี่พี่พิมพ์บอกว่านี่คือเมนูยำหนังหมูโบราณ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วมันต่างจากยำปกติ เออยำยำปัจจุบันยังไงคะ
คือ คือยำปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบยำแบบที่ไม่ใส่พริกเผาค่ะ
อ๋อ
จะเป็นยำแบบ เอ่อใช้พริกขี้หนู
อืม
ผสมกับน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บใส่น้ำมะนาวน้ำปลาประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะไม่ค่อยเห็นยำที่ใส่พริกเผาแบบนี้
แล้ว อันนี้ก็จะเป็นยำโบราณ
อ่าใช่ค่ะแล้วยำอันเนี้ยเนี่ยนอกจากพริกเผาแล้วก็ยังจะมีมะพร้าวคั่วนะคะมีถั่วลิสง
โอ
คือมีแบบส่วนผสมที่แบบว่าดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
้ เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันเรื่องคุณสมบัติของสิ่งเหล่านี้ค่ะยำโบราณยำปัจมียำอนาคตไหมคะ
อ่าค่ะ เดี๋ยวพี่จะลองคิดดูนะคะ
ขอ ขอใส่ให้บีมหน่อย <laughs> ขาดแคลนอนาคต
ขาดแคลน
โอเค
โอเค
ไม่นอกเรื่องไม่นอกเรื่อง โอเค
ค่ะ
มาดูกันที่คุณสมบัติของวัตถุดิบที่เราจะนำมาทำเป็นเมนูยำหนังหมูโบราณกันหน่อยดีกว่าค่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวพี่อธิบายส่วนผสมไปด้วยแล้วก็อธิบายคุณสมบัติไปด้วยดีไหมคะ
เยี่ยมเลยค่ะพี่พิมพ์
โอเคค่ะ เราจะยำหนังหมูแน่นอนเราต้องมีหนังหมูค่ะหนังหมูเนี่ยเราก็สามารถซื้อหาหาซื้อได้ตามเขียงหมูในตลาดทั่วไปเลยค่ะ
อืม ก็คือบอกเขาได้เลยว่าเอาเอาหนังหม
อ่าบอกเขาเลยว่าเอาหนังหูมูที่เราจะเอาแบบไปต้มแล้วมายำนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราซื้อหนังหมูมาเนี่ยเขาจะเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆค่ะแล้วก็มาขูดขนออกให้หมดก่อนค่ะ
อ๋อ เราต้องขูดเอะขูดขูดหนังออกก่อนเอ่อขนออกก่อน
จะต้องขูดเองค่ะคือเขาขูดมาบ้างแล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีแบบว่าที่เล็ดลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขูดไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวออกด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช้มีดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะขูด
ก็คือพยายามใช้แต่ส่วนหนังอย่างเดียว
ใช่แล้วค่ะ จะได้รับแบบคอลลาเจนเต็มๆนี่
นี่
แล้วพอขูดเสร็จนะคะ เราก็หั่นหนังหมูเป็นชิ้นค่ะกว้างสักประมาณสองนิ้ว
ค่ะ
นะคะ เพื่อที่เวลาที่เราเอาไปต้มเนี่ยจะได้ต้มง่ายๆแล้วก็หั่นง่ายๆค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็เอาไปต้มประมาณสักสี่สิบห้านาที
สี่สิบห้านาทีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือพี่เคยลองต้มสามสิบนาทีแล้วเนี่ยพบว่า มันจะยังมีความเหนียวเกินไปค่ะกินแล้วไม่อร่อย
อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติว่าใครชอบนิ่มๆเนี่ยก็สามารถแบบหนึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ แต่อย่าให้เกินนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยหนังหมูจะยุ่ยเกินไปกินแล้วก็จะแบบนุ่มนิ่ม
ความรู้จัดเต็ม
อ่า
เทสมาแล้วทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เยี่ยมจริงๆเลยค่ะอ่ะ
ค่ะ หลังจากนี้ก็คือหนังหมูที่ต้มเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะใสๆแล้วก็พักให้เย็นนะคะ
อืม
แล้วก็เอามาหั่นเป็นเส้น
แบบนี้
ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ความหนาล่ะคะ
ความหนาก็อาจจะสักประมาณครึ่งเซนหนึ่งเซนอย่างเงี้ยได้หมดค่ะ
แล้วแต่ความชอบ
ประมาณนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ
บางคนชอบบางๆก็สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
อ่าได้ค่ะได้ หรือบางคนอาจจะหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ได้ตามที่ชอบเลยืค่ะ
อ ม
เออ
แล้วแต่ความแข็งแรงของฟัน
แล้วแต่ความแข็งแรงใช่ค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือหนังหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อมาจะเป็นในส่วนของน้ำยำค่ะ
อา
น้ำยำนะคะ เราก็จะมีในส่วนของอันเนี้ยน้ำพริกเผา
น้ำพริกเผา
อันนี้ตำเองค่ะ น้ำพริกเผาวันนี้ก็จะทำมาจาก หอมนะคะ หอมไทย แล้วก็กระเทียมค่ะ
ค่ะ
เอามาคั่วรวมกันให้หอมนะคะ จะคั่วหรือจะเผาก็ได้ ถ้าเป็นโบราณก็จะเอาไปเผา
อ
เผานะคะ
ื
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ม
พอคั่วหอมแดงกระเทียมเสร็จตักขึ้นพักไว้เอาพริกลงไปคั่ว
ค่ะ
ถ้าชอบเผ็ดๆใช้พริกขี้หนูแห้งล้วนๆเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าชอบเผ็ดด้วยชอบสีแดงด้วย ก็ใช้พริกขี้หนูแห้งกับพริกแห้งเม็ดใหญ่ปนกัน
อื
คั่วให้กรอบนะคะ
ม
เสร็จแล้วก็เอาหอมกระเทียมพริกเนี่ยมาตำรวมกัน ได้ออกมาเป็นแบบหน้าตาอย่างนี้เลยค่ะ
ทำไมพี่พิมพ์ถึงไม่ไปซื้อมาทำล่ะคะ ทำไมต้องทำเอง เดี๋ยวนี้น้ำพริกเผามันมีเยอะมากเลยนะคะ
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าน้ำพริกเผาที่ ขายทั่วไปเนี่ยสัดส่วนเขาจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็ ไม่ได้ใช้กระเทียมไทย
ค่ะ
ไม่ได้ใช้หอมแดงไทยอะไรเงี้ย ซึ่งการใช้กระเทียมไทยหอมแดงไทยเนี่ยจะมีความหอมมากกว่าปกติค่ะ
อ๋อ
มันจะมีความหอมแบบว่าลึกซึ้งมาก
นี่คือคุณสมบัติ เพราะว่าบางคนเนี่ยจะเห็นว่าหอมแขกกระเทียมไทย
อ่า อ่าใช่ค่ะ
มันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กระเทียมกลีบใหญ่กลีบเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะอย่างอันเนี้ยนะคะ นอกจากจะเอามาทำยำแล้วเนี่ย เรายังเอามาคลุกข้าวก็ได้
ค่ะ
อ่าหรือบดหรือตำให้ละเอียดหน่อย ผสมน้ำมะขามเปียกน้ำตาลนิดนึง ไปผัดให้สุกทาขนมปังได้ค่ะ
อ๋อ
คือแบบว่าได้อเนกอนันต์มากเลย แต่ปกติอะพี่จะชอบเอาไปแบบว่า พอตำเสร็จแล้วปรุงรสด้วย น้ำมะขามน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็เอาไว้คลุกข้าวกินกับไข่เค็มปลาเค็มอย่างเงี้ยอร่อยมาก
ค่ะ แล้วเก็บไว้ได้นานได้นานด้วย
เก็บไว้ถ้าสมมติว่า เอออยู่ในอุณหภูมิห้องก็ได้ประมาณสักสิบวันค่ะ
อ
อยู่ในืตู้เย็นก็ได้เป็นเดือนค่ะ
ม ทำเองปลอดภัยอร่อยชัวร์คุณสมบัติทางยาก็จัดเต็มเพราะว่ามีทั้ง
ทำเองถูกต้อง จัดเต็มมากมีทั้งกระเทียมนะ
หอมกระเทียม
มีทั้งพริกนะคะ
ค่ะ
นะมีแบบหลายสิ่งมาก
เยี่ยมเลยค่ะ
อ่าต่อมาค่ะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูแห้งคั่วป่น
พริกขี้หนูแห้งคั่วป่น
ใช่ค่ะก็คือเราใส่พริกในนี้แล้วแต่ว่าอันเนี้ยเพื่อเพิ่มความเผ็ดหอมกรณีที่ใครต้องการความเผ็ดร้อนมากกว่าปกติค่ะ
อ๋อ แสดงว่าอย่างเดียวไม่พอ
อย่างเดียวไม่พอค่ะ
ต้องใส่เพิ่มความเข้มข้น
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลานะคะน้ำปลาเราก็เลือกดีๆหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อันเนี้ยเป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ
ค่ะ
น้ำมะขามเปียกเคยคั้นน้ำมะขามเปียกไหมคะ
ไม่เคยทานสดๆ แต่ว่า เคยเอาไปผสมในแบบน้ำยำที่แบบลองทำตามยูทง YouTube ตามเพจบ้านพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครัวบ้านพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อัน อ๋อ คุ้นๆนะคะชื่อเพจนี้ <laughs> อันเนี้ยนะคะก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกอันนี้พี่ก็คั้นเองค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อถ้าเราคั้นเองเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวหอมตามธรรมชาตินะคะ
อื ม
แล้วก็อันเนี้ยก็คือส่วนผสมที่ให้ความหวานก็คือน้ำตาล
ค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวค่ะจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวได้หมดเลยค่ะ
โอ้โหฟังแล้วดูแบบดีต่อสุขภาพ
เนี่ ยดีต่อเรานะคะแล้วก็อันนี้คือส่วนของน้ำยำค่ะ
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นส่วนของเครื่องยำนะคะเครื่องยำก็จะมีตะไคร้ค่ะ
ค่ะ โอ้โหอันนี้ย้ำอีกทีได้ไหมพี่พิมพ์
ตะไคร้ย้ำอีกที
ตะไคร้นี่มันคือสิ่งที่อยากจะบอกว่ามันดีจริงๆ แล้วก็สามารถทานที่จริงอ่ะมันทานได้ง่ายมากๆเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีเทคนิคในการปรุงเขา
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ตะไคร้เนี่ยนะคะโดยตัวของตะไคร้เองเนี่ยเขามีฤทธิ์ในการขับลมค่ะ
อืม
เวลาที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกจุกเสียด
ค่ะ
แน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อกินตะไคร้เนี่ยค่ะเอ่อจะช่วยบรรเทาอาการพวกนี้ได้
อ๋อ
แล้วก็จะช่วยทำให้เราแบบเหมือนผายลมมากขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ทีเนี้ยเด็กๆเขาจะรู้สึกว่าตะไคร้ทานยาก
อ่า
พี่พิมมีเทคนิคไหมคะที่จะสามารถทำให้ตะไคร้เนี่ยมันทานได้ง่าย
เอาไปทอดให้กรอบค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะพี่อะเคยทำเมนูเหมือนหมูทอดเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าแทนที่เราจะทอดหมูอย่างเดียวเราเอาตะไคร้ซอยเนี่ยค่ะไปทอดให้กรอบ
อืม
แล้วก็เอาใบมะกรูดไปทอดให้กรอบ
ค่ะ
แล้วก็มารวมกับหมูที่ทอดแล้วจะอารมณ์เหมือน snack ค่ะเหมือนของกินเล่นตะไคร้ก็จะมีความกรอบแบบที่เราไม่รู้สึกเลยว่าเขาเป็นยา อ่าโรยเกลือนิดหน่อยด้วยนะคะอร่อยมาก
อืมทานพร้อมโอ้โหเยี่ยมเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดจะทานสดๆแบบนี้ก็เทคนิคก็คือทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตะไคร้เนี่ยต้นจะยาวประมาณนี้ใช่ไหมคะเราเวลาที่เราเอามาทำอาหารเนี่ยซอยบางๆอย่างเงี้ยเราจะใช้แค่ส่วนเฉพาะสีขาวเพราะว่ามันเป็นส่วนของตะไคร้ที่อ่อนถ้าส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยเราเอามาใช้เนี่ยเวลาเคี้ยวอ่ะจะเป็นกากค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
จะเหมือนอารมณ์เหมือนเคี้ยวไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โห
<laughs> อารมณ์เหมือนแก่แล้ว
เออเพราะฉะนั้นเอาส่วนขาวๆอวบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเสร็จแล้วตะไคร้เนี่ยนะคะพอเราซอยไว้เนี่ยบางทีทิ้งไว้โดนลมจะดำค่ะให้เราบีบมะนาวลงไปนิดนึงแล้วก็เอามือเคล้าให้ทั่วนะคะตะไคร้ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ
ๆอ๋ออันนี้ก็คือใช้มะนาวบีบมาแล้ว
อ่ามะนาวบีบมานิดนึง
ถึงว่าทำไมเหมือนแบบเพิ่งหั่นเมื่อกี้
ชมพูเหมือนเราเลย
นี่ ขอเอามะนาวมาบีบใส่ตัวเองได้ไหมคะ
โอเค มาอยู่ใส่แล้ว
เผื่อจะแบบว่า ขาวอมชมพูมากขึ้น
แบบเขาชมพูนะโอเคค่ะ
แหมไม่ได้ไม่ได้ใส่อันนี้ต่อไปค่ะ
แล้วก็ยำหนังหมูขาดไม่ได้เลยก็คือถั่วลิสงกับมะพร้าวคั่วค่ะ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงคั่วค่ะถั่วลิสงเนี่ยจะช่วยเพิ่มความถั่วลิสงเออถั่วลิสงเนี่ยนะคะจะช่วยแบบเพิ่มความมันความอร่อยให้กับยำแล้วก็มีแบบ
ค่ะ
texture มีความกรุบกรุบนิดนึง
อืมทีนี้บิมเห็นตัวมะพร้าวคั่วอันนี้บิมเห็นตอนแรกบิมไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันคืออะไรเพราะปกติเวลาบิมเห็นมะพร้าวคั่วจะเห็นเขาหั่นแบบเป็นเส้นยาวๆอ๋อใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าแบบหั่นเป็นเมี่ยงคำกินกับเมี่ยงคำใช่ค่ะอันเนี้ยเราจะใช้มะพร้าวแบบนั้นก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าใช้เป็นมะพร้าวเมี่ยงคำเดี๋ยวบางทีเวลาด้วยความที่ชิ้นเขายาวนิดนึง
ค่ะ
เวลาที่เราเขาไปกับรวมกับส่วนผสมอื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้ากันอันเนี้ยเราใช้เป็นมะพร้าวที่ขูดที่เขาเอามาคั้นกะทิแกงอะค่ะ
อืม ค่ะ
จะเป็นมะพร้าวแบบขูดผิวออกหรือไม่ขูดผิวออกก็ได้ค่ะเอามาคั่วในกระทะจนเหลืองกรอบค่ะแล้วก็เอามาใส่ในืยำก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของความอโรมากลิ่นหอมแล้วก็ตัวมะพร้าวเนี่ยมีไฟเบอร์ค่ะ
อ ม นี่
มีไฟเบอร์กินแล้วก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายอ่าพอระบบขับถ่ายเราดีความมีน้ำมีนวลก็ตามมาค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะสุดยอดทีนี้ส่วนอื่นมีอีกไหมคะ
ค่ะ แล้ว อ่านี่ค่ะมะม่วงลืมมะม่วง
มะม่วง
มะม่วงค่ะมะม่วงเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นผลไม้เป็นผักผลไม้อีกอย่างหนึ่งที่มีไฟเบอร์เยอะค่ะ
ค่ะ
เวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกอิ่มท้องไม่หิวง่ายค่ะแล้วก็มีวิตามินซีมีวิตามินเอนี่ช่วยในการบำรุงสายตาแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ
เยี่ยมที่สุดเลยค่ะอัน่นี้ด้วยอันนี้ด้วย
อาสุดท้ายของเราใบโหระพา ใบโหระพาเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการขับลมคล้ายๆตะไคร้ค่ะ
ค่ะ
ขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อประมาณนี้แล้วก็กลิ่นของใบโหระพาเนี่ยจะทำให้คนกินเนี่ยเจริญอาหาร
นี
อันนี้นี่แบบสำคัญมากเลยค่ะ
่ โอ้โหถึงว่าละทานแล้วก็หยุดไม่ได้ค่ะ
หยุดไม่ได้ไม่ใช่ความผิดเรานะก็ความผิดใบโหระพา
ต้องทานต้องทานแต่พอดีแล้วมันจะเป็นคุณสมบัติทางยาที่ดีมากๆอร่อยด้วย
ใช่ค่ะ อ่าถูกต้องค่ะทุกอย่างเราต้องทานอย่างพอดี
อันนี้ครบหรือยังคะวัตถุดิบ
อ่าครบแล้วค่ะอ๋ออันนี้แถมแถมอีกอย่างหนึ่งอันนี้พริก
เอาไว้
เอาไว้สำหรับเหมือนโรยหน้าสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดเพิ่มแบบกัดพริกเป็นคำๆบอกว่าอร่อยมากค่ะ
อ่า อยากจะลองทำอยากจะเรียนรู้แล้วค่ะว่ามันจะยากจะง่ายสักแค่ไหนเชียว
อยากจะลงมือ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ให้น้องบิมเป็นคนทำนะคะเดี๋ยวพี่เป็นคนตักตักส่วนผสมให้
ไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไว้ใจขนาดนั้นดูจากสีหน้าแล้วบ่งบอกเลยว่าต้องทำออกมาอร่อยแน่นอน <laughs> อยาก
อย่าคาดหวัง
โอเคค่ะ
มาแต่ตอนนี้บิมใส่ถุงมือพร้อมแล้วค่ะที่พิมบอกว่าต้องใส่ถุงมือทำไมต้องใส่ถุงมือคะในเมื่อเรา
โอเค อันดับ ต้องใส่ คือปกติเราผสมน้ำยำเนี่ยปกติเราใช้ทัพพีคนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราจะต้องบี้น้ำตาลปี๊บค่ะ
อ๋อ
คือถ้าใช้ทัพพีเนี่ยจะกดบี้ลำบากมากเลยแล้วใช้มือเนี่ยจะคลุกเคล้าง่ายกว่า
อืม ได้ค่ะ
แล้วก็เราต้องใส่ถุงมือเพื่อความอนามัยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าอาจจะมีคนอยากรอชิมฝีมือของเราอยู่
<laughs> แต่พอบีมทำเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีใครกล้าทานหรือเปล่านั่นนะสิคะ
โอเคอันดับแรกเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เราก็จะใส่อันนี้เป็นน้ำพริกเผาค่ะ
ค่ะ ใส่ประมาณ
อืม ใส่ประมาณหนึ่งทัพพีก็ได้ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งทัพพีประมาณนี้นะคะ
ปึ๊บ
แล้วก็ ใส่ใส่น้ำปลาไปก่อนก็ได้ค่ะ
น้ำปลากี่ช้อนเอ่ย
สักสองสามช้อนสี่ช้อนประมาณสักประมาณนี้ก็ได้ค่ะสามช้อนก่อนเดี๋ยวถ้าไม่เค็มแล้วเราค่อยเติมเพิ่มนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ คือน้ำยำเราจะต้องปรุงแบบว่าให้ออกรสเปรี้ยวหวานรสจัดนิดนึงค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่หนังหมูไปแล้วเนี่ยหนังหมูจืด
หนึ่ง
ก็คือจะได้รสชาติพอดีกันค่ะ
แล้วทำไมพี่พิมพ์ถึงไม่บีบน้ำมะนาวลงไปเลยอะคะ มาคั้นน้ำมะขามเปียกทำไมอะคะ
กลิ่นของมะนาวกับกลิ่นของมะขามเนี่ยมันจะเป็นเอ่อรส มันจะเป็นความเปรี้ยวที่ต่างกันค่ะรสเปรี้ยวของมะนาวเนี่ยจะเป็นแบบเปรี้ยวใสๆจี๊ดๆ
อืม
แต่รสเปรี้ยวของมะขามเนี่ยจะเป็นเปรี้ยวแบบนัวๆนวลๆซึ่งจะเหมาะกับยำประเภทนี้ค่ะ
อื ม อ๋อ
นะ
ไม่ใช่สักแต่ว่าอ่ะอันนี้ให้ความเปรี้ยวก็ใส่เข้ามา
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้ ให้ความเผ็ดก็ใส่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ โอเคประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าขาดรสอะไรไปเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเติมเพิ่มทีหลังค่ะ
ค่ะ อันนี้คือให้บีม
ขยำได้เลยค่ะก็เอามือหนึ่งจับกระมังจะได้ไม่เคลื่อนที่
ได้ค่ะ ชึบ ชึบ
ค่ะขยำให้น้ำตาลละลายค่ะแล้วก็ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี
ได้เลยค่ะ
เหมือนถุงมือจะหย่อน <laughs> ขอพี่ช่วยดึง
ขนาดใส่ถุงมือยังมีอุปสรรคเลยค่ะ ต้อง
ไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
น้ำเสียงแลดูแบบ <laughs> ไม่ยากไม่ยาก
นี่นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูค่ะ
เวลาเราขยำแล้วก็ขยำอย่างนี้เลยค่ะ
เห็นไหมคะ นี่ อ๋อ
ใช่ ถุงมืออาจจะใหญ่ไปนิดนึง
<laughs>
แล้วก็ขยำจนน้ำตาลไม่เป็นเม็ดนะคะ
แต่ไม่ว่าจะเป็นถ้าถ้าจะขยำแบบนี้ก็คือต้องใส่ถุงมือ
ใช่ค่ะใช่
เลย เพราะว่ามันก็เป็นพริกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วบางคนอาจถ้าสมมติไม่ใส่ถุงมือเนี่ยบางคนแพ้ความเผ็ดร้อนของพริกแพ้สารแคปไซซินที่อยู่ในพริกเนี่ยก็จะทำให้แบบว่ามือเนี่ยเกิดอาการเผ็ดร้อน
อืม อืม ที่จริงการใส่ถุงมือในการทำอาหารเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ควรจะทำฝึก
ใช่แล้วค่ะ
ฝึกเอาไว้
ใช่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ อ๋อยังยังต้องแบบ
อ่า
ต้องไม่ให้เห็นเลยใช่ไหมคะ
ชิม ใช่ค่ะต้องไม่ให้เห็นเลย
อันนี้ใกล้จะได้เลย <laughs> มีการช่วยกันด้วย
ทีเนี้ยพอเรา ทำน้ำยำขยำทุกอย่างรวมกันแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็ชิมค่ะชิมให้ออกรสเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามค่ะให้พอๆกันนะคะ
อื ม แต่บีมมั่นใจว่าสูตรของพี่พิมพ์เนี่ยยังไงก็อร่อยแน่นอน
อื ม
เพราะฉะนั้นไปต่อเลยค่ะ อันนี้ใกล้จะได้หรือยังคะพี่พิมพ์
ค่ะ เออใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วน้ำตาลเริ่มไม่เป็นเม็ดแล้วค่ะ
โอ้โห
โอเคค่ะ
แม่ต้องภูมิใจ
ไม่ต้องภูมิใจ
<laughs>
หลังจากนั้นนะคะพอส่วนผสมได้แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็ใส่หนังหมูลงไปเลยค่ะ อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ
ปึ๊บ
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวบีมจะ ระหว่างรอพี่พิมพ์ใส่หนังหมูลงมาให้บีมขออนุญาตบี้น้ำตาล ให้ละเอียดที่สุดจะได้ไม่เสียชื่อตัวแทนจากครัวบ้านพิมพ์
โอเค ได้ ได้เลยค่ะอันนี้ก็เราก็จะใส่หนังหมูลงไปนะคะ
อันนี้ให้บีมขยำเลยไหมคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ขยำได้เลย
ขยำเลยก็ได้ค่ะขยำเลย ยำอันนี้จะต้องถึงน้ำพริกเผานะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยรสชาติมันจะแบบว่าไม่เต็มที่ค่ะ
อ๋อ เพราะพิมเห็นแล้วเมื่อกี้พี่พิมใส่น้ำพริกเผาไปเยอะมาก
ใช่แล้ว อันนี้ก็ขยำให้เข้ากันได้เลยค่ะ
ได้ ชึบ
แล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยค่ะ
ค่ะ
อ่า ตะไคร้ซอยนี่ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ อย่าว่างั้นนี้เลยใส่หมดเลยแล้วกัน
ใส่หมดเลยค่ะ เพราะว่าคุณสมบัติจัดเต็ม
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
รสชาติก็อร่อยแน่นอน
แล้วก็ใส่มะม่วงนะคะ
ค่ะ อ่า
อ่า
แล้วเราก็ยำเลยใช่ไหม
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ในส่วนของถั่วลิสงค่ะ
ปึ๊บ
อันนี้ก็ใส่ได้ตามความชอบนะคะ เราเป็นคนหนักมือค่ะ
<laughs> ใส่เยอะๆไว้ก่อน
ค่ะที่ขาดไม่ได้ก็มะพร้าวคั่วค่ะ
นี่ เพิ่มไฟเบอร์เข้าไปอีกเพิ่มแบบจัดหนักจัดเต็ม
ใช่แล้วค่ะ
หมดหรือยังคะพี่พิมพ์
อ่าใส่ใบอันนี้นิดนึงค่ะ
อ๋อ อันนี้คือใส่เข้าไปเลย
ใส่ไปเลยก็ได้หรือจะโรยหน้าก็ได้ค่ะ
แล้วแต่ความชอบ
ใช่แล้ว ก็ใส่ไปประมาณนึงค่ะ
ปึ๊บ
อ่า
นี่ อันนี้คือใกล้ได้หรือยังจัดจัดบิมจะเห็นคุณยายชอบแบบว่าจัดจัดขอบขอบไม่ให้เลอะ
นะคะ ก็คือ ใช่ค่ะเขาจะแบบปัดปาดตรงขอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
ใช่สุดท้ายก็ตักใส่จานค่ะแล้วก็โรยด้วยเอ่อตัวของถั่วลิสงคั่วแล้วก็พริกแห้งทอดแล้วก็ใบโหระพาอีกทีค่ะ
ได้เลยค่ะ
ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
นี่ อันนั้นกับอันนี้พอจะสู้กันได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วแต่อันนี้คือยำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะเพราะฉะนั้นสีก็จะเข้มขึ้นนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
หน้าตาน่ากินมาก
นี่ ใช่ค่ะ ขอ ลองจัดอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นแบบนี้ยำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
หลังจากนั้นเราก็
หลังจากนั้นเนี่ยค่ะเราก็จัดใส่จานเวลากินเราก็อาจจะกินแบบนี้เลยก็ได้หรือจะกินกับข้าวก็ได้ค่ะข้าวสวยเนี่ยแหละค่ะข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดหรือว่าจะห่อด้วยใบผักห่อด้วยผักกาดหอมด้วยใบชะพูเป็นเมี่ยงอารมณ์ประมาณเมี่ยงยำหนังหมูอย่างนั้นก็ได้ค่ะคือวิธีกินเนี่ยหลากหลายมากค่ะ
ค่ะ อ๋อ ส่วนวิธีกินของบีมนะคะ หยิบช้อนมา หยิบถาดอันนี้แล้วก็อุ้มไปทานเลยค่ะ
ง่ายที่สุดแล้วค่ะ
จะได้แบบจัดหนักจัดเต็มโอ้โหพี่พิมพ์ง่ายมาก
อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เพียงแต่ว่าเราจะต้องเตรียมวัตถุดิบที่แบบพี่พิมพ์มีให้แล้วเนี่ยที่เอามาอธิบายให้แบบหมดเปลือกเลยนี่เมื่อกี้ที่บอกก็คือสุดท้ายก็คือใส่ใบโหระพาแต่ว่า
อ่า ค่ะ อ่า
บีมได้ยินพี่พิมพ์พูดว่าเราจะใส่ใบโหระพาใบเล็กเหรอคะ
เออคือใบโหระพาเนี่ยก็จะมีทั้งใบเล็กใบใหญ่นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราซื้อตามตลาดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบใบโหระพาใหญ่ๆนิดนึงอันนั้นกลิ่นก็จะอ่อนกว่า
อ
ถ้าเราหาซื้อใบโหระพาใบเล็กๆแบบนี้ได้เนี่ยเอามาใส่ยำจะกินอร่อยกว่าค่ะ
ืม อ๋อนี่ก็เป็นเทคนิคในการเลือกใบโหระพาแล้วก็วิธีการทานก็คือแล้วแต่เลยนะคะก็คือจะทานคู่กับพริก
อ่าใช่แล้วค่ะ อืม อ่า
พริกทอดเพิ่มก็ได
ทานเล่นเป็นอาหารว่างอ่าทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวทานกับใบผักเป็นเหมือนเมี่ยงห่อห่อเป็นคำๆอย่างนั้นก็ได้
้ โอ้โห เมนูเดียวแต่ทานได้หลากหลายวิธี
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะพี่พิมพ์พี่พิมพ์มีเมนูอื่นอีกไหมคะที่อยากจะเอามานำเสนอให้กับพวกเราดูกัน
ค่ะ มีเยอะแยะร้านแปดเลยค่ะแต่ว่าเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ไม่หมด
โอ้โหเพราะ
อยากให้ไปติดตามในเพจครัวบ้านพริม
นี่ติดตามช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีเว็บไซต์นะคะชื่อครัวบ้านพิมพ์ค่ะแล้วก็จะมีเพจชื่อครัวบ้านพิมพ์นะคะก็ฝากติดตามกันได้ค่ะก็จะมีหลากหลายเมนูมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารไทยแบบนี้เลยค่ะอาหารไทยเป็นยา
อื ม ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะหลักๆเลยนะคะนั่นก็คือแฟนเพจ
เยี่ยมเลย
Facebook ครัวบ้านพิมพ์แล้วก็เว็บไซต์ครัวบ้านพิมพ์เหมือนกัน YouTube ล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ YouTube ก็มีแต่ว่ายังมีไม่เยอะค่ะ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะรับชมความน่ารักของพี่พิมพ์เนี่ย
อืม ค่ะ
มาในช่องสถานีวัฒนธรรมเลยค่ะในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพครั้งหน้าเดี๋ยวมีอีกหลากหลายเมนูเลยที่เกี่ยวกับอาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกเพราะว่าพี่พิมพ์คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในการ
ถูกต้องค่ะ <laughs> ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
<laughs> ในการเอาสมุนไพรมาทำเป็นเมนูอาหารที่อร่อยรสชาติดีแบบนี้
ค่ะ
ครั้งหน้าต้องขอเชิญพี่พิมพ์มาอีกนะคะ
ยินดีเสมอค่ะ
แต่ก่อนที่จะจากกันค่ะพี่พิมพ์มีอะไรอยากจะพูดถึงคุณผู้ชมหรือว่าอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ค่ะ ก็อยากจะขอเอ่อขอบคุณนะคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะที่แบบว่าเปิดโอกาสให้พิมพ์ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดได้มาสาธิตวิธีการทำอาหารนะคะที่แบบว่าเป็นยาที่อร่อยอาหารไทยที่เป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้เมนูที่เอามาเสนอเนี่ยก็เป็นเมนูที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นใครทำกันแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นเมนูที่แบบโบราณเนิ่นนานมากก็อยากจะขอบคุณนะคะที่แบบว่าเปิดโอกาสให้ได้มาพบปะแลกเปลี่ยนคุยกันค่ะ
โอ้วันนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะที่พี่พิมมาพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณพี่พิมอีกครั้งหนึ่งค่ะครั้งหน้ามาอีกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวบินจะมาโชว์ฝีมือแล้วก็ขอฝากตัวเป็นศิษย์อีกต่อไปเรื่อยๆให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความน่ารักของพี่พิมพ์จากเพจครัวบ้านพิมพ์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังผู้บุกเบิกวงการการทำเพจอาหารใน
<laughs> ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
Facebook เลยตอนนี้ผู้ติดตามครึ่งล้านแล้วไหมคะ
เกินค่ะเกิน
นั่นแน่ ตอนแรกเรากำลังจะใส่ความยิ่งใหญ่ว่าครึ่งล้านแล้วใช่ไหมคะก็ก็เกินนะคะ
<laughs> พูดแบบเขินๆนะ
สุดยอด <laughs> โอ้โหพี่พิมพ์สำหรับใครที่สนใจนะคะความน่ารักของพี่พิมพ์อยากติดตามพี่พิมพ์เข้าไปได้ในแฟนเพจ Facebook ครัวบ้านพิมพ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะเรายังมีอีกหลากหลายเมนูอาหารเลยค่ะที่เกี่ยวกับสมุนไพรไทยเมนูอาหารไทยที่เป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกจะเป็นอย่างไรมีกระบวนการวิธีการทำแบบไหนนะคะสามารถติดตามได้ในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราค่ะพบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วบีมและพี่พิมต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ